ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะทำคลิปการเพาะปลูกของผักสลัดนะครับ แต่จะเป็นส่วนในขั้นตอนการเอาผักลงรางน้ำวนครับ น้ำวนพลังแสงอาทิตย์ที่ผมทำไว้ อันนี้ผ่านไปประมาณ 18-19 นะครับ จริงๆมันลงก่อนได้สักพักแต่ผมลืม ก็เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยนะครับ อันนี้ก็สภาพโดยรวมของผักมันก็โอเคอะจริงๆเท่าที่ดูมันเวลามันโผล่ใบจริงสัก2ใบเนี่ย มันก็น่าจะเอาลงได้แล้วนะ บางคนก็เอาลงละ อันนี้ก็ มาให้ดูก่อน ที่ผมเจอปัญหามันก็จะมีแบบตรงขอบของฟองน้ำเนี่ยเหมือนมันจะโตกว่าตรงกลาง ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร อันนี้สาเหตุไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครรู้คำตอบนี้ก็ฝาก คอมเมนต์ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับโอเค อันนี้ผมก็มือใหม่เหมือนกัน จะเห็นว่ารอบข้างเนี่ยมันจะโตกว่าตรงกลาง แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจับลุยกันเลย ก็เดี๋ยวจะมาแกะไอตัวสลัดที่เราเพาะนะครับ ค่อยๆแกะ ที่ค่อยๆแกะเพราะว่าไอ้ตรงรากเนี่ยมันเดินทะลุขอบของแต่ละฟองมันไป มันติดกันด้วยเนี่ย ถ้าเราดึงแรงรากมันจะขาดเยอะ นะครับ ก็ค่อยๆ เนี่ยครับ เห็นว่าด้านล่างรากมันพันกันอยู่ ซึ่งตัวเนี้ย ก็ได้ฟองน้ำมา พอได้มาเราก็เอามาล้างแกว่งๆหน่อยครับ เพื่อให้รากเนี่ยมันคลายตัวไอ้ตัวที่มันเกาะๆเนี่ยมันคลายออกจากกัน เวลาใส่ถ้วยได้ใส่ได้ง่ายหน่อย เนี่ยนะ ก็เมื่อล้างเสร็จแล้วมันเนี่ยรากมันจะทิ้งดิ่งๆลงมาหน่อย ก็ เป็นถ้วยปูครับ เอามาใส่กันเลย เราจะใส่ประมาณเนี้ย เกือบครึ่งหนึ่งครับ เวลาใส่เราใส่ย้อนเนี่ยนะครับ จากด้านล่างขึ้นมาด้านบน เนี่ยนะครับ ประมาณนี้ที่ใส่กัน ก็ให้มันฟองน้ำโผล่มาประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ใส่เป็นเต็มซะทีเดียวซะอย่างนั้น ทีนี้เราก็เอาถ้วยเนี่ยก็ใส่ลงไปในรางเราได้เลยครับ ในหยอดตามช่องที่เราเจาะไว้ เสียบไปเลย ประมาณนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ1หลุม ก็เดี๋ยวจะทำทั้งหมดนะครับเนี่ยอีกเหลืออีกเยอะเลย ในรางนี้ทำให้ครบครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูตอนเสร็จให้ดูกันอีกที ครับอันนี้ก็หลังจากจับใส่ถ้วยลงรางเรียบร้อยแล้วนะครบทุกช่องหมดแล้ว นี่ครับก็สวยบ้างไม่สวยบ้างครับตามสภาพต้นไป นี่ครับ มีทั้ง Green Oak ทั้ง Butterhead Red Coral ครับ ครับทีนี้มาต่อในส่วนของปุ๋ยนะครับ การให้ปุ๋ย เดิมทีที่เราเพาะในถาดตอนแรกที่ผมให้ไปที่บวก 0.3 นะตอนนั้นที่ผมให้ดูคลิปแรก อันนี้ผมก็จะเพิ่มให้นิด บวก 0.4 บวก 0.5 จากค่าน้ำดิบเข้าไป ก่อน อันนี้ก็เดี๋ยว มันอันนี้ก็คือเป็นน้ำของระบบท่อที่ผมต่อยทดสอบระบบไว้แล้วครับแล้วก็จะมาทดสอบน้ำดิบกันก่อนว่ามันได้ค่า EC ที่เท่าไหร่ EC อยู่ที่ประมาณ 0.6 ครับ 600 ก็คือ 0.6 อ่ะแปลงหน่วยเอา ก็ถ้าบวก 0.4 ก็ต้องเติมให้ได้เป็น 1,000 หรือว่า 1.0 EC 1.0 นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ ก็จะใช้ค่านั้นก่อน โอเคก็เดี๋ยวจะเติมปุ๋ยแล้วก็มาวัดให้ดูครับ โอเคครับนี่ก็เติมปุ๋ยซะแล้วนะครับเป็นน้ำแดงๆหน่อยแดงๆจางๆ ก็ผมให้บวกก็เป็น 1.0 EC เนี่ยครับ ก็ ซึ่งน้ำมันจะมีน้ำค้างท่อในระบบเก่าบนไหลวนมาเรื่อยๆครับค่า EC มันจะประมาณเนี้ย ซึ่งเติมครั้งแรกเนี่ยตอนเย็น ผมจะรอให้ถึงตอนเย็นก่อนเพราะว่าให้น้ำในระบบอ่ะมันไหลวนออกมาก่อน เพราะว่าช่วงวันมันอาจจะลดลง เอาให้ชัวร์ตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวจะมาวัดในที เพราะว่าช่วงตอนเย็นหลังแสงอาทิตย์จบเนี่ย ของผมระบบโซล่าเซลล์เนี่ย ในช่วงที่แสงหมดอะน้ำมันจะไหลกลับลงในถังพักเกือบทั้งหมดเลยมันจะเหลือส่วนน้อยในค้างท่อ ซึ่งก็จะมาวัดอีกทีให้มันค่าปุ๋ย หลังจากระบบมันรันเต็มระบบแล้วครับมาวัดกันอีกที ซึ่ง 2-3 วันเนี่ยเราจะมาเช็คที ว่า EC ปุ๋ยมันเท่าไหร่ไม่ได้มาเช็คทุกวันกันก็ได้ครับ ส่วนในทุกวันก็เรามาเช็คแค่ระดับน้ำว่ามันน้ำพองลงหรือเปล่าเงี้ย มันพอหรือเปล่า 2-3 วันค่อยมาเช็คค่าปุ๋ยค่า pH ที่ได้ ค่า pH ผมจะใช้อยู่ที่ 6-7 นะครับ เอาที่ 6.5 เป็นมีนหลัก ก็ อันนี้ก็คือเป็น เราจะทำอย่างเงี้ย เราจะอีก 4-5 วันเราจะบวกขึ้นไปอีกจุด2บวกจุด3ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง อยู่ที่ 1.4 ถึง 1.5 ประมาณนี้ครับ ถ้าเข้มกว่านี้เดี๋ยวยอดมันจะไหม้ครับ ก็จะเป็นคอยสังเกตอาการของตัวสลัดของเรา อันนี้ก็เป็นคลิปการย้ายต้นกล้าของเรานะครับ ก็ใครชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe นะครับขอบคุณมาก